Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษไปเลยครับ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ได้รถเก๋งทรง ห้า ประตูเอาไว้ใช้งานครับ ออกรถเดือนนี้ขับฟรี หกสิบ วันนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ส่งเพียง สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับ ค่างวดเบาๆนะครับส่งสบายๆครับ คันนี้เอาไว้ใช้งานกันนะครับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้นะครับ รถสวยน่าใช้ประหยัดน้ำมันนะครับ รถเก๋งทรง ห้า ประตูขนาดกระทัดรัดน่าใช้อย่างนี้เลยนะครับ บอดี้สวยๆนะครับ ภายนอกบอดี้สวยๆนะครับ ตัวรถก็เดิมๆทั้งคันนะครับ ภายนอกภายในเดิมหมดเลยนะครับ นี่ให้ดูภายในกันครับ ภายในสวยๆไม่ช้ำเลยนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำแบบมีลวดลายอย่างนี้เลยนะครับ แวะเข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนครับ ที่เต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ รถบ้านสวยๆรอท่านอยู่นะครับ คันนี้ใช้งานไม่เยอะนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็คือใช้งานได้หมดครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ได้เป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ขับสบายๆประหยัดน้ำมันครับ เลขไมล์ไม่เยอะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ได้รถสวยๆไมล์น้อยๆเอาไว้ใช้งานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็เป็นของคู่ตัวของเขาทั้งหมดนะครับ ของตรงรุ่นครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้ขับสนุกแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ รถสวยๆ น่าใช้น่าใช้นะครับ ผมยกให้รุ่นนี้เลยครับ Mitsubishi Mirage นะครับ เป็นรถที่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปน่าใช้นะครับ เดินทางออกจังหวัดได้นะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ขับในเมืองถือว่าคล่องตัวมากนะครับ ด้านหลังของเขานี่ก็คือสามารถพับเบาะนะครับ เก็บสัมภาระขยายพื้นที่เก็บสัมภาระของเราได้นะครับ ถ้าเราจะใช้ขนของนะครับ หรือว่าใช้ขนของที่มีขนาดใหญ่เราสามารถพับเบาะได้ครับ แบบ หกสิบ สี่สิบ ก็คือแบ่งพับเป็นของพนักพิงได้เลยนะครับ มีคนนั่งด้วยแล้วก็พับวางของได้นะครับ สะดวกสบายครับ ตอบโจทย์ของการใช้งานต่างๆได้ครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันครับที่น่าใช้ครับ แถมค่างวดยังเบาๆครับ ส่ง สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองครับ ได้รถสวยๆเอาไว้ใช้งานกันนะครับ ขนของได้ ขนคนได้นะครับ โอ้ครบเลยนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนนะครับ ที่เต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ รถสวยๆ รถบ้านรอท่านอยู่นะครับ ร้านของเราก็มีบริการหลังการขายให้ สาม เดือนเต็มๆครับ ดูแลคุณลูกค้าครับ มีบริการไฟแนนซ์หลายสถาบันครับ ไว้รองรับคุณลูกค้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องสวยมากครับ บอดี้สวยๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาหน้าคานหน้าเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ ร้านเราการันตีให้คุณลูกค้าครับว่ารถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ออกรถที่เต็นท์รถหมากแดงนะครับฟรีดาวน์ฟรีจ่ายฟรีโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับ แล้วก็ขับฟรีอีกหกสิบวันนะครับ เอาไปเลยครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ รถบ้านสวยๆคุณภาพเกรด เอ นะครับ